เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหา แม่มาหานะลูก น้องกินอะไรหรือยัง น้องกินอะไรหรือยังลูก เดี๋ยวน้องเจ็บแผลนะ มาลูกมา มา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  โอ้ยเนาะลูกเอ้ย น้องเดี๋ยวน้องเจ็บแผล เจ็บแผลนะลูก เจ็บไหมลูกเจ็บไหม อดเอานะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหานะ แม่มาหาน้องตอนเช้าโอ้โอ้โอ้พวกหนูยังไม่ได้กินข้าวเหรอลูก น้องเอ้ย หายนะลูกนะหนูต้องหายนะ หนูต้องหายนะแม่รักหนูนะลูกนะ เหมือนปุยเลยเหมือนปุยเลย อย่ากัดกันนะลูกนะ มานี่มาลูกมา หาแม่มา น้องชื่ออะไรเอ่ยแม่ตั้งชื่อให้หนูดีไหม ตั้งชื่อให้หนูดีไหมลูก หายนะลูกนะฝนตกฝนตกฝนตก เดี๋ยวฝนก็ตกนะลูก ถูไปทั่ว สู้ๆนะลูกนะสู้ๆนะ รักพวกหนูนะลูก รักนะลูกนะ รักนะ เจอครั้งแรกก็รักนะ ไปหาที่ซ่อนซะฝนกำลังตกลูก